การฉีดวัคซีนตอนนี้ของเราเป็นอย่างไรบ้างครับในจังหวัดจันทบุรีภาพรวม
ครับ ตอนนี้เราเราฉีดวัคซีนไปประมาณสามแสนกว่าเข็มแล้วนะครับก็ก็ถ้าคิดว่าเข็มหนึ่งที่เราเริ่มต้นเนี่ยจากเป้าหมายที่เราต้องฉีดต้องฉีดให้ได้ประมาณสี่แสนสี่แสนหนึ่งหมื่นกว่า
ครับ
กว่าคนนะครับเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ของประชากรนะครับเราฉีดได้ไปประมาณ
อืม
เอ่อสามแสนนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ฉีดไปเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาแล้วนะครับครึ่งหนึ่งของของกลุ่มเป้าหมายนะครับ แต่อันนี้ยังไม่นับเรื่องของเด็กนักเรียนนะครับเนื่องจากว่าตอนนั้นที่เราคำนวณเนี่ยคือเอาอายุเกินสิบแปดปีขึ้นไป
ครับ
นะครับเรื่องวัคซีนเด็กนักเรียนก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ
อืม
ตอนนี้ในกลุ่มเสี่ยงหกศูนย์เจ็ด หกศูนย์แปดเนี่ยนะครับ อายุมากกว่าหกสิบปีเราฉีดไปได้ถึง ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ก็ยังมีช่องว่างนะครับก็ยังไม่เต็ม
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ยังมีโอกาสที่จะพบผู้เสียชีวิต
อืม
ในกลุ่มผู้สูงอายุอยู่โดยเฉพาะผู้สูงอายุที่ติดบัตรติดเตียงนะครับ
ครับอืม
และเจ็ดโรคก็ฉีดไปแค่ สี่สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์
อืม
ยังไม่ถึง ห้าสิบ นะครับ
ครับ
นั้นมีแนวโน้มครับว่าถ้ากลุ่มความเสี่ยงที่มีโอกาสอาการหนักและเสียชีวิตเนี่ยยังฉีดไม่เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปจะพบการเสียชีวิตเพิ่มเติมมากขึ้นเรื่อยๆทุกๆวัน
ครับ
ครับ
อืมเพราะนั้นก็ขอความร่วมมือไปฉีดวัคซีนนะถ้าหรือว่าติดเตียงไปไม่ได้ก็ลูกหลานก็ไปติดต่อทางอนามัยมานะ
ใช่ครับ ครับ ก็ไปต้องแจ้งอ่าครับผมใช่ครับ
นะแต่ก็จะได้มาฉีดให้
แต่ตอนนี้ถ้ามีวัคซีนเข็มหนึ่งมานะครับฉีดที่ไหนก็ตามที่โรงพยาบาลไหนก็ตามจุดไหนก็ตามท่านพาผู้สูงอายุเป็นหนึ่งรายนะครับคนจูงไปก็ฉีดเลยนะครับ
ครับ
ก็ได้ทั้งคนจูงคนหนึ่งและผู้สูงอายุคนหนึ่งเลยนะครับ
อืม
นะฮะก็เพื่อเพื่ออยากให้จูงใจทุกท่านให้พาผู้สูงอายุออกไปฉีดวัคซีนครับ
ครับถ้าถ้าป่วยติดเตียงนี่มาฉีดถึงบ้านไหมฮะ
ใช่ครับฉีดถึงบ้านเลยครับขอให้แจ้งครับว่ามีวัตถุมีวัตถุประสงค์อยากให้เขาไปฉีดครับ
อ๋อ อืม
คือวัคซีนเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเราฉีดตามความสมัครใจ
ครับ
ไม่ได้บังคับฉีดนะครับเพราะฉะนั้นบางทีเราบอกหมอทำไมไม่บังคับฉีดเลยบางคนก็ไม่ฉีดนะครับยืนยันยังไงก็ไม่ฉีดนะครับ
บังคับก็ไม่ได้
เจอหลายรายแล้วครับนะครับ
เออ
แล้วก็แล้วบอกวัคซีนชนิดไหนก็ไม่เอานะครับ <laughs> ก็ไม่รู้จะฉีดอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นนี่ก็แล้วแต่ความคิดแต่เราก็แนะนำนะครับว่า
ครับ ฮะ
อย่างน้อยอย่างน้อยนะครับเพื่อความสบายใจในเรื่องของอาการหนักและอาการของของผู้เสียชีวิตนะครับ
ครับ พอดีเมื่อเช้าเมื่อเช้าเมื่อสักครู่นี้อ่านข่าวมีข่าวส่งมาบูสเข็มที่สี่เนี่ยผมเลยงงเลยบอกโอ้สามเข็มผมก็ยังไม่ค่อยงงแล้วแต่มีเข็มที่สี่คุณหมอสั้นๆนะมายังไงฮะเข็มที่สี่
ยัง ยังยังครับอันนี้มันเป็นข่าวล่ำข่าวลือมาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเข็มที่สี่อย่างตอนนี้มีมีมีเรื่องบูธเข็มสามครับ
เหรอ โอ้ ครับ
บูธเข็มสามตอนนี้จังหวัดจันทบุรีให้ลงทะเบียนผ่าน Google Form นะครับ
ครับ
ถ้าใครเข้าไปที่เพจสสจจันทบุรีเนี่ยก็สามารถลงทะเบียนได้ตอนนี้ลงทะเบียนมากกว่า แปดพัน รายแล้วครับ นะครับเดี๋ยววัคซีนมานะครับล็อตแรกน่าจะมาสักประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย เข็มก่อน เราก็จะไล่เรียงตั้งแต่คนที่ฉีดซิโนแวคเข็มหนึ่งเข็มสองก่อนๆนะนะครับที่เคยฉีดมาก่อนแล้วภูมิคุ้มกันน่าจะหมดแล้ว
ฮะ ครับ
นะครับเราก็คงไปกระตุ้นให้ก่อนนะครับเพราะนั้นใครเคยฉีดก่อนเราก็เรียงเรียงลำดับไปว่าวัคซีนมาเท่านี้คือวัคซีนมันไม่ได้มาครบทีเดียว ร้อยเปอร์เซ็นต์
อืมอืมครับ
เขาทยอยมานะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะไล่เรียงตั้งแต่คนที่ฉีดก่อนนู้นนะครับ
ครับ
นะใครฉีดเคยฉีดก่อนเราก็จะให้ก่อนไปเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆครับอันนี้เป็นหลักนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ใจเย็นๆนะครับวัคซีนมาทยอยมาแล้วครับในในการ
อืม
booster เข็มสามครับ
ครับผม
ส่วนใหญ่จะเป็นแอสตราเซเนกานะครับ
ครับเข็มสี่เข็มสี่ยังไม่มีนะฮะข่าวที่ออกมายังยังไม่มีผมเลยงง
ส่วนใหญ่ครับ ยังยังครับยังครับ เข็มสี่ผมก็ยังไม่ได้ฉีดเลยครับ
ครับ <laughs> ครับผมอ่าโอเคขอบคุณครับคุณหมอครับพรุ่งนี้เดี๋ยวเราพบกันใหม่ฮะขอบคุณครับสวัสดีครับ
นะผมฉีดเข็มสามเองครับ ครับผม ครับ ครับผมครับสวัสดีครับ
ครับท่าน